สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ เรามาในทิศทางดีแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ ไม่อย่าหลงประเด็นเด้อพี่น้องครับ อย่าหลงประเด็นนะครับ อย่าหลงทิศหลงทางนะครับ เราต้องไปตามถนนนะครับ ที่สวยหรูสวยงามนะครับ เราจะไม่เข้าป่าเข้าดงนะพี่น้องเนาะ เราจะเดินบนเส้นทางนะพี่น้อง <laughs> ถนนอะไร ซุปเปอร์ไฮเวย์บอกพี่น้องนะครับ FC <laughs> บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ <laughs> นะครับพี่น้องเนาะ เราจะไม่เข้าป่าเข้าดง เราจะไม่ลงทะเลนะพี่น้องเนาะ เราจะเดินนะครับบนเส้นทางที่สวยหรูนะพี่น้องจริงๆนะครับ เราจะเดินบนเส้นทางที่สวยหรูนะครับ ครับผม เราจะไม่เดินเหมือนเขานะพี่น้องเนาะ จริงๆนะครับ เราจะไม่เดินเหมือนเขา เราจะเดินบนเส้นทางที่สวยหรูนะครับ และความถูกต้องนะครับพี่น้อง มันต่างกันนะพี่น้อง มันต่างกันนะครับ <coughs> มันต่างกัน ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละ ในนั้นเมื่อกี้นี่นะครับ เอาเรื่องของพยานออกมาพูดนะพี่น้อง ว่าพยานให้การยังไง เขายังกล้าออกมาพูดนะครับพี่น้อง มันหมายถึงอะไร คุณดิ้นทำไมนะครับพี่น้อง นะครับ คุณดิ้นทำไม อันนี้คือการคุณขวัญเสียแล้ว จิตตกแล้ว คุณจะกำลังจะได้รับชะตากรรมแล้ว กับเรื่องนี้นะครับ คุณรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วนะพี่น้อง รู้อยู่เต็มอกเต็มใจอยู่แล้วว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่ก็คุณก็ยังออกมาพูดให้มันดูดีดูสวยอยู่นะครับ แล้วคุณจะมาต่อว่าจะมาแซะพยงพยานทำไมนะครับ พี่น้องเนาะ เขาก็คุณหาความจริงไม่ใช่เหรอ เขาก็พูดความจริงนะครับ เขาก็พูดความจริง ในเมื่อคุณอยากได้ความจริง เขาก็พูดความจริงให้แล้วใช่ไหม แล้วมันไม่ถูกใจคุณกับคำพูดของเขา ผมเชื่อนะครับ คุณถึงได้ออกมาแซะเขากับพยานคนในหมู่บ้าน จะออกมาแซะเขาทำไม คุณจะไปร้อนจะไปรนทำไม นะครับ ในเมื่อเขาพูดความจริงใช่ไหมพี่น้อง อย่ามาอ้างเลย ท่าน ผบ.ตร. เนาะพี่น้อง ท่านอดีต ผบ.ตร. เนาะ อย่ามาอ้างเลยนะครับ อย่ามาอ้างท่านเลยนะครับ ว่าท่านทำคดีไม่เคยพลาดเพิ่นว่านะครับ พี่น้อง FC อย่าให้ความมั่นอกมั่นใจตัวเองขนาดนั้นนะครับ พี่น้องเนาะ ก็เหมือนอย่างผมพูดนั่นแหละนี่ เอาตัวอย่างใกล้ๆนี่ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะ เหมือนอย่างพี่นรินทร์นี่แหละพี่น้อง ทำไมเขายังยกฟ้องซะ ขนาดท่านลงมาเองเนี่ยนะ ไม่ได้เอาไกลมาเปรียบเทียบด้วยนะ ทำไมถึงยก ครับผม ท่านลงมา ท่านก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ ประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้ คุณอย่าหลงตัวเอง อย่าหลงตัวเอง อย่าหลงระเริงนะ อย่าหลงระเริง คุณต้องมีจุดยืน อย่าโลเล อย่าไปพาดพิงท่าน อย่าหลงตัวเอง คุณต้องรับความจริงให้มันได้นะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง มันจะออกมาในทิศทางไหน จะออกรูปแบบไหนก็รู้อยู่ จะพลาดก็เพราะมันนั่นแหละนะครับผม ท่านให้สืบสวนสอบสวนส่งสำนวน เจ็ดหน้า <coughs> ที่ เปิดถีบตอนนี้ ครับผม อย่าหลงประเด็น อย่าหลงตัวเองนะ อย่าหลงตัวเอง ปากกล้าขาสั่น หน้าเสียแล้วนะครับตอนนี้ ทางด้านฝั่งนู้นก็นั่นแหละพี่น้องเนาะ ระสับระส่ายพี่น้องนะครับ FC ระสับระส่ายแล้วตอนนี้เนาะ เถียงข้างๆ คูๆ เถียงมันฟังไม่ขึ้นนะพี่น้องเนาะ มันฟังไม่ขึ้นนะครับ จริงๆ ฟังไม่ขึ้น เถียงแบบไม่มีเหตุไม่มีผลพี่น้องนะครับ เข้าใจไหม แบบไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีเหตุไม่มีผล กับการวิเคราะห์นะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เถียงแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยนะครับพี่น้อง เวลานะครับ เขาเอาเรื่องราวมาเปรียบเทียบให้คุณนี่ ให้สังคมได้เห็นนี่พี่น้อง เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ กับคดีเนาะ ที่มันคล้ายเคียงกันนี่ คล้ายคลึงกันนี่ เด็กก็อายุเท่ากัน การเดินในระยะทางเท่ากันนะครับพี่น้อง เด็กสามารถขึ้นไปได้นะครับพี่น้อง เด็กสามารถขึ้นไปได้ การถอดเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่เด็กคนนั้น เด็กพวกนั้น เด็กพวกนั้นเขา <coughs> โชคดีที่มีแหล่งน้ำ มีน้ำกินนะครับพี่น้อง อันนี้ขาดน้ำขาดอาหารนะครับพี่น้องเนาะ ในการขึ้นไปบนภูเขานะครับ ขาดน้ำขาดอาหารนะครับ ถึงได้เสียชีวิตนะครับ นี่แหละนะครับที่เขาเอามาหักล้างนะครับพี่น้องเนาะเอามาหักล้างนะครับ เอานำสารคดีนะครับที่เกิดขึ้นเนาะ เอาสารคดี เอามาเปรียบเทียบ กับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยไม่ได้จะเอาเมืองนอกเมืองนามาเปรียบเทียบ ลักษณะภูมิประเทศคล้ายๆกันมีเขามีอะไรเหมือนกันนะครับ ครับผม FC อันนี้ก็ ช่องรายการนะก็ถือว่านำเสนอได้ดีนะพี่น้องเนาะ ทางด้านอะไรด็อกเตอร์อะไรน้ำแท้นั่นแหละพี่น้องเนาะได้มาพูดเนาะ ผมก็ว่าพูดได้ดีเนาะกับท่านอะไรนะ พันตำรวจเอกใช่ไหมวิรุธนะก็พูดได้ดีนะพี่น้องพูดได้ดีนะครับพูดได้ดีมาก พูดได้ดีมากเข้าใจง่ายด้วยนะครับพี่น้อง ผมได้ฟังก็ การทำสารคดีการนำเสนอข่าวได้ดีมากนะพี่น้องเนาะไม่บิดเบือนไม่อะไรพูดนะครับตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่เอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่งนี่แหละคือการตรง นะครับ ไม่บิดข่าวนะครับพี่น้อง ครับผม ผู้มีความรู้เขาวิเคราะห์วิจารณ์ คุณแม่เขา ยังไม่ยอมรับเลยไม่ยอมรับพี่น้อง ยังหูหนวกตาบอดอยู่จะเอาคนร้ายคนร้ายอยู่ ทั้งๆคุณไม่ยอมเปิดหูเปิดตาเลยนะครับใครพูดอะไรคุณก็เถียงเขาหมดนะครับ จะให้มีคนร้ายให้ได้นี่ กูจะให้มีคนร้าย กูอยากได้10 ล้าน 3 แสนใช่ไหมก็บอกมาเลยตรงๆให้มันชัดเจนเลย พี่น้อง ทั่วประเทศทั่วโลกเขาจะได้เห็นว่าคุณต้องการสิ่งนี้ก็พูดมาเลยอยากได้10 ล้าน 3 แสนก็ว่ามาแมนบอกพี่น้องก็พูดมาเนาะ มันจะได้ตรงๆไปเลย นะครับ นี่แหละนะครับ ที่เขาดิ้นเขาทุรนทุรายอยู่ช่วงนี้นะครับ เขาเถอยู่นะครับไม่ยอมรับความเป็นจริงนะครับ FC ก็ จับทางถูก จับตามองอยู่นะครับตอนนี้ พี่น้องไม่ว่าแต่คนไทยนะครับคนต่างประเทศ ที่มีพี่น้องของเรานะครับไปทำงานที่นู่นเขาก็จับตาดูนะครับกับคดีนี้กับเรื่องนี้นะ เขาดูมานะครับ2 ปี 3 ปี 3 ปีเศษแล้วนะครับนี่ เขาจับตามองนะครับ เขาจับตามองคุณอยู่ นะครับ ว่าคุณต้องการอะไร นะครับพี่น้อง แต่ เขาออกมาพูดแต่คุณไม่ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ไม่ยอมรับฟังใครด้วยก็เถียงนะครับพี่น้องเขามาพูดยังไงก็เถียงนะเถียง ก็เหมือนกับหมอยแซมแตดฝั่งนู้นแหละพี่น้องที่ผมพูดนั่นแหละหมอยแซมแตดฝั่งนู้นไม่ยอมเปิดหูเปิดตานะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนาะ ศาลท่านตัดสินว่า แต่ยกฟ้อง แล้วมันก็ยังจะเถียงอีก ผมคิดนะนี่ มันก็จะเถียง มันจะเถียงว่าศาลพุ้นละนะครับ FC ข้อยว่า <laughs> อีหลีได้นะครับพี่น้อง มาฟังกู พวกหมออีแซมแต่ทั้งหลายแหละ มึงต้องมีสติในการรับชมรับฟังบ้าง มึงต้องเป็นกลางเป็นธรรมบ้าง ไม่ใช่ว่าเถียงอยู่ ไม่ลืมหูลืมตา บ่มื่นหูมื่นตา พี่น้องเอ้ย ความจริงมันก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนี่ เหลือวันที่ 26 27 นี่สิไม่ตายเข้าบ่นะครับ พี่น้องเอ้ย สิบ่ตายเข้าบ่ อย่าหลงประเด็นนะครับ เดินบนถนนนะครับ เดินบนถนน อย่าเข้าป่าเข้าดงไป อย่าเดินบนลงทะเล ความรวนเลแห่งทะเลสังคมนี่แหละครับ พี่น้อง ความรวนเลแห่งทะเลสังคมเขาพูดนะ ความรวนเลแห่งทะเลสังคมนะครับ คุณอย่าโลเล อย่าโลเล ต้องมีจุดยืนนะครับของตัวเอง อย่าไปฟังคนอื่น อย่าไปฟังคนอื่น ตอนนี้คุณอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะ คุณไม่ได้ฝันอยู่นะครับ ตอนนี้ คุณไม่ได้ฝัน คุณอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง คุณต้องตื่นนะครับ จากการหลับใหล การหลับฝัน ต้องตื่นขึ้นมาได้แล้ว เปิดหูเปิดตาไปล้างหน้าล้างตา ยอมรับความเป็นจริงให้มันได้ ตื่นขึ้นมานะครับ จากการหลับใหล จากการฝัน ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาของตัวเอง เปิดหูเปิดตา เปิดกะโหลก เปิดกระบาล เปิดหน่อแตดออกมานะครับ พี่น้อง เปิดหมด เปิดใจด้วย ยอมรับความเป็นจริง ยอมรับคนอื่นพูดบ้าง มันไม่เสียหายหรอก มันไม่เสียหายนะครับ พี่น้อง การรับฟังคนอื่นนะ จริงๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่โอ๊ต ยอมรับคนอื่น ยอมรับฟังคนอื่นบ้างนะครับ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ใช่ว่าอยู่กับเราก็เอาแต่ใจ อยู่กับเขาก็งะขาให้ มันไม่ใช่นะครับ พี่น้อง <laughs> อีหลีครับพี่น้องเอ้ย เปิดหูเปิดตาบ้าง ตื่นจากการหลับใหล การหลับฝันบ้างนะครับ ตื่นขึ้นมาลุกมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็เปิดหูเปิดตา ว่าคุณอยู่กับอะไร อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงหรือเปล่า คุณเดินออกมาตื่นล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดินออกมา มาดูแสงตะวันนะครับที่มันขึ้น แล้วก็มันขึ้นแล้วก็มันลงเวลามันก็หมุนรอบตัวคุณ นะ คุณต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงให้มันได้ ชีวิตของคุณจะมีความสุขตอนนี้ หัวใจของคุณมีแต่ทุกข์มีแต่แรงอาฆาต แรงพยาบาทนะครับ จริงๆอันนี้ผมพูดจากใจจริงของผมนะครับพี่น้อง มันหนีความจริงไม่ได้นะครับหนีหลักการของธรรมชาตินะครับคนนอนกับคนทำงานเวลามันก็หมุน เหมือนกันนะครับหมุนรอบตัวเราเหมือนกันนะครับพี่น้อง รับให้มันได้นะครับ